ประกวดที่นี่จะฝึกฝนมาเรื่อยๆ ฝึกฝนมันมาเรื่อยๆ แล้วดิฉันจะไปประกวดมิสฟินี่ไทยแลนด์ ฉันประ
ทิฟฟานี่
ฟิฟินี่
ทิฟทิฟฟินี่
ฟิฟินี่
ทิฟทิฟฟินี่
ฟิฟินี่
ทิฟฟินี่
หยุดฟิฟินี่ฟิ
ทิปเอาทิปก่อนทิปก่อนทิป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 
ฟิ ฟิฟินี่ แม่วุ่นอยู่ป่าไปฟิฟินี่ไทยแลนด์ วุ่นหุบปาก
โอ้
ฉันจะประฉันจะเอาฉันจะประกวดฝึกฝนฝึกฝนมาเรื่อยๆเพราะฉันพอฉันพร้อมฉันจะไปประกวดมิสฟินี่ไทยแลนด์ แล้วฉันจะคว้ามงมาให้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทิฟฟินี่
ฟินี่
ทิฟฟินี่
แม่อุ่นหยุดเอาไปเอาใหม่ให้ห้าหมดแล้ว
อ่ะทิฟฟินี่
สวัสดีค่ะหนูนะขอบคุณคำถามค่ะ หนูจะประกวดเวทีนี้และฝึกฝนมาเรื่อยๆ ประกวดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าหนูพร้อมแล้วหนูจะไปประกวดฟินี่ไทยแลนด์แม่ว่า
ทิฟฟินี่ทิฟฟินี่ทิฟฟินี่อ่ะพูดใหม่
ไม่
ทิฟฟินี่พูดเขา
หุบปากไว้หุบปากหุบปากไว้
เอาพูดคำว่าทิฟฟินี่เร็วไม่หาไม่หาเวทีประกวดให้มันอายเข้าว่ะพูดคำว่าทิฟฟินี่ยังไม่ได้เลยอะทิฟฟินี่ทิฟฟินี่
หุบ ก็